ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ พบเจอกันเหมือนเดิมนะพี่นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกพี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับเราก็มีหลากหลายเหมือนเดิมนะพี่นะ ในช่องต้นลาม่านะครับพี่เรามีพระไลฟ์ทุกวันนะครับพี่ พี่ครับ เราดูกันชิ้นแรกเลยพี่ พี่ดูครับ นี่ สิงห์ปากเจาะพี่หรือสิงห์ปากนก ไปดูความเก่าครับ งาแกะนะครับพี่ แล้วก็สวยๆมากเลยครับนี่แกะมือครับพี่ นี่สวยมากเลยครับพี่ ตัวนี้ สามพัน บาทนะพี่นะตัวเบลเลอร์เลยครับ ใหญ่มาก นี่ สามพัน บาทครับพี่ เก่าถึงยุคนะครับพี่ สามพัน บาท ตัวนี้ก็ใหญ่มากเลยครับพี่ ลิงจับเข่าครับหลวงปู่สุนครับ แกะมือนะพี่นะนี่เก่าถึงยุคเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยพี่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทเก่ามากครับ แล้วมีหลากหลายราคานะพี่นะผมมีสิงตาไฟนะครับหลวงพ่อหอม สวยงามมาก ตัวนี้ขอพันสองครับ หนึ่งพันสองร้อยครับพี่ ตัวใหญ่อยู่นะครับพี่ นี่ครับโอ้ยกระโดดออกจากมือเลยสุดยอดครับแล้วก็มีคนจะสิงตาไฟครับหลวงพ่อหอม นี่ครับงาแกะนะพี่นะ นี่ครับพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทครับโอ้โหสวยวิ้งเลย หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่ พี่เขี้ยวเสือ หลวงพ่อปานเต็มเขี้ยว ตัวใหญ่ๆช่ำๆเลยพี่ ตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่เขี้ยวเสือ เต็มเขี้ยวเลยพี่หลวงพ่อปานครับ สุดยอด มีจานทั้งตัวเลยพี่นะองค์นี้มีจานทั้งตัวนะครับ มีจานนะพี่นะ มีจานทั้งตัวเลยนะครับ จานกอย่า มีครบเลยครับสวย ฉ่ำ ตัวเบลเลอร์เลย สองพันห้าร้อย บาทครับพี่เฮ้ยอ่า สองพันห้าร้อย ครับได้มันต้อง สองพันเจ็ดร้อย เนาะแต่ไม่เป็นไร สองพันห้าร้อย ครับ ลดไปเนาะ แล้วก็นี่ครับ ตะกรุดคู่ครับพี่ ตะกรุดคู่แบบนี้นี่หลวงพ่อกันนะพี่นะ นี่หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับตะกรุดพ่อกันนะพี่ เปิ๊กเลยพี่ดูครับ เก่าเปิ๊กเลยพ่อกัน นี่รักดำๆเลยพี่ มันแพบเลย นี่ขอพันห้าครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่ตะกรุดหลวงพ่อกัน เบแก้ นี่วัดในลงครับปุรอด โคตรมันเลยพี่ โคตรเก่าเลย เบแก้ปุรอดครับ สุดยอดเลยพี่ เบียแก้หลวงปู่รอดวัดในลงครับพี่ พันห้าครับเอาง่ายๆแล้วพันห้า ตะกรุดของคอช้างหลวงพ่อเดิมครับ นี่ ใหญ่ๆจนโทนแบบนี้เลยพี่ นี่ขอเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยครับพี่ ตะกรุดเงิน นี่เป็นตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินอาจารย์นองครับพี่ มีโคตอก เป็นตะกรุดเงินอาจารย์นองครับพี่อันนี้ขอเก้าร้อยครับตะกรุดเงิน นี่แหวน แหวนพี่รอด พี่ดูครับ แหวนพี่รอด หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ลงรักดำๆแบบนี้เลย พันห้าแหวนพี่รอดหนึ่งพันห้าร้อยบาท แล้วก็มีหลากหลายเหมือนเดิมนะพี่น้องวันนี้เรื่องก็มีพระเยอะครับ กะลาตาเดียวครับพี่ อือหือพี่ดูแกะโคตรสวยเลย พี่ดูครับจานเต็มเลยพี่ หกร้อย หกร้อยครับพี่ พี่นี่หล่อโบราณนะครับปิดตา หลวงพ่อแก้วนะครับพี่ วัดเขือวันนี่เป็นโลหะนะครับพี่ปิดตาสามเกอ ก้นอุดดินไทย นี่สวยฮะเก่าสำริดเลยครับ นี่สุดยอดเลยพี่นี่ขอเก้าร้อยพี่โคตรน่าใช้เลย นี่น่าใช้มากครับ น่าใช้จริงๆ แพะหลวงพ่ออ่ำพี่ สวยมาก แพะหลวงพ่ออ่ำ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยครับพี่ พี่พระปิดตานกฮูก เนื้อสำริดเก่าๆพี่ดู สวยอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ที่ไหน ปิดตาสำริดนี่เก่ามาก ขอเจ็ดร้อยปิดตายืนเจ็ดร้อยครับ โอ้หลวงพ่อเงินพี่ วัดทุ่งน้อยอ่ะ เก่ามาก สวยมาก หกร้อย พี่ครับสายหลวงปู่ทวด หาโคตรยากเลยพี่เลี่ยมเงินด้วย นี่หลวงปู่ทวดออกวัดปราสาทนะพี่นะ พี่ดูครับ เนื้อขาว นี่ สวยๆแบบนี้เลยพี่ ออกวัดปราสาทครับพี่ เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยครับ นะปีศูนย์หกครับพี่นี่วัดปราสาทปีศูนย์หก ขอเก้าร้อยครับพี่เลี่ยมเงินด้วยเก้าร้อยน่าใช้มากครับพี่ พระกิ่งคลองตะเคียนครับนี่ ยังสวยพระกิ่งของตะเคียนจ้า นี่ครับยังสวยเลยจ้า หกร้อย หกร้อยครับพี่ พี่พระท่ากระดานครับลงทองในกรุ สวยๆเลยครับ กาญจนบุรีครับเนี่ย หกร้อย พี่ ผมมีรูปหล่อหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินรุ่นแรก หล่อโบราณสวยๆเลยพี่ นี่พี่ดูครับ เก่า เทวดาเล่นดินรุ่นแรกพี่ หลวงปู่สวง อันนี้รุ่นแรกนะครับ เก่า พี่ดูนี่ความคมความอะไรสวยๆเลยฮะ หายากนะพี่นะปู่สวงนี่ครับ ถูกหวยกันนักหนาเลยโชคลาภชั้นหนึ่งเลยพี่ รุ่นแรกด้วยครับเนี่ย ให้ขอพันห้าแล้วกันพี่ เพราะว่าหายาก ปู่สวงนี่สุดยอดแล้ว ขอพันห้าเลยพี่นะ จะแพงหน่อยนะครับแต่ว่าหาไม่ได้เลยพี่ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับ เนื้อปากกา หลังอาจารย์นองพี่ เออหลังหลวงปู่ทิม นี่หลังปู่ทิม นอแตกด้วยพี่รุ่นนอแตกนิยม ทวดทิมนอแตกเม็ดแตง เนื้อปากกา ขอเจ็ดร้อยละกัน เจ็ดร้อยบาท พี่หน้าปกหลวงปู่ทิมครับวัดละหารไร่ เตะกล้องมองไม่เห็นเลย นี่ เอาเจ็ดร้อยบาท ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ เจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อโสธรครับ หลวงพ่อโสธรครับขึ้นคอได้เลย เจ็ดร้อยบาท เก็บปลายทางแล้วบวกห้าสิบบาทนะครับพี่โอนเงินสดแล้วส่งให้ฟรีนะครับพี่ นี่ พี่พี่ดูพระรอด สวยไหม องค์นี้กูวัดมหาวันนะครับพี่ พี่ดูเนื้อหาก่อนครับตีกล้องเข้าไปเนี่ยพี่ พี่ดูความสวยก่อน พี่ดูพิมพ์ดิครับหน้าตาครับ พี่ดูครับมวลสารครับ พี่ดูครับดูข้อมือ เส้นน้ำตก อืมอย่างสวยเลยพี่เอ้ยองค์นี้ นี่พี่อยู่ในมือเซียนใหญ่นะ พี่ดูครับดูเนื้อหาครับ พระรอดองค์เนี้ย อือหือขอเจ็ดร้อยแล้วกันพี่ พิมพ์ใหญ่กูวัดมหาวันสวยจริงครับพี่ นะครับพี่ อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับพี่สวัสดีนะครับ